สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสีในส่วนของ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สองร้อยสามสิบห้า เรามีไม้กระถางสี่นิ้ว เป็นไม้ผ่านะคะ ไม้มีชื่อไม้โบราณ ไม้ด่างไม้ป้าย ทั่วๆไปนะคะ คัดเลือกหน้าไม้มาแบ่งปันให้กับคุณลูกค้า ก่อนการไปดูหน้าไม้ แม่ค้าขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีโอนเหมาเหมา จะกี่กระถางมีค่าจัดส่งที่ห้าสิบบาทกรณีเก็บเงินปลายทางเหมาเหมาเช่นกันจะมีค่าจัดส่ง กี่กระถาง ที่เจ็ดสิบบาท พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่มใดๆนะคะ เราทำการแพ็คแบบครอบแก้วลงกล่องกระดาษจัดส่งผ่านปนไทย อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น อยู่โซนพื้นที่ภาคอีสานนะคะ ภาคอีสานจะได้รับต้นไม้ หนึ่งถึงสอง วัน กรณีภาคเหนือภาคกลางจะได้รับต้นไม้ สองถึงสาม วัน ภาคใต้หรือว่าพื้นที่ห่างไกลก็อาจจะได้รับต้นไม้ตั้งแต่ สี่ถึงห้า วันนะคะ หากเนิ่นนานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้ง รบกวนคุณลูกค้าแจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสี เราจะทำการติดตามทวงถามในเรื่องของการจัดส่งให้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนที่พามารับชมอยู่นะคะ ตู้นี้จะเป็นในส่วนของตู้หนุมานประสานกายไซส์ตั้งแม่ของทางอัญญาบอนสี ซึ่งตู้นี้จะมีอยู่ประมาณนะคะร้อยนิดๆนะคะ ก็ตีไปซะร้อยกระถางละกันเนาะ เป็นไม้แยกหน่อทั้งหมดนะคะ ในตู้นี้จะเป็นไม้ที่เราแยกหน่อมาอีกรอบหนึ่งทั้งหมด หลายๆกระถางตอนนี้ก็เริ่มให้หน่อมาแล้วด้วยนะคะ นี่ ก็จะมีหน่อมานะคะ หนึ่งหน่อสองหน่อสามหน่อ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่ายังไงเดี๋ยวเราจะแยกอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นหนุมานประสานกายป้ายสวยๆ เดี๋ยวเราไปดูหน้าไม้นะคะ ในแต่ละกระถางกันเลยจ้ะ มาดูต้นแรกนะคะ มีชื่อว่าหอกสัตโลหะ อยู่ในกระถางสี่นิ้ว ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยสำหรับหอกสัตโลหะ แม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ เรนูนครไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ มีติดด่างไปให้ แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้า ในส่วนของกระถางนี้มีชื่อว่าทรัพย์เศรษฐี แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาดนะคะ ทั้งหมดจะอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้ว ทรัพย์เศรษฐีแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ กระถางนี้เป็นหงส์ดารุณ เวลากัดสีกัดลายมาแล้วเขาจะสวยมากๆนะคะ หงส์ดารุณอยู่ในส่วนของกระถางสี่นิ้วแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่าแสงพระธาตุนะคะ ไซส์โตๆล้นๆกระถางสี่นิ้วแสงพระธาตุ แม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยในกรณีสามกระถางหนึ่งร้อยนะคะสามารถรวมกันได้หลากหลายสายพันธุ์ แสงพระธาตุจ้ะ ตัวนี้จะเป็นบอนกาบมีแข้งนะคะจะมีชื่อว่าเจ้ากรุงอังวะ ไซส์โตๆล้นๆกระถางสี่ เจ้ากรุงอังวะแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่าจบพระนครนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้เลย จบพระนครแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ เวลาเริ่มกัดสีกัดลายนะคะในส่วนของจบพระนครเขาก็จะเริ่มออกโทนสีประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเป็นบอนฟอร์มสวย อันนี้สีเขายังมาไม่ครบนะคะ นี่เลย สวยๆแบบนี้นะคะสำหรับจบพระนครจ้ะ ในส่วนของต้นนี้นะคะก็จะเป็นต้นโตเต็มที่โตเต็มวัยนะคะกัดสีของ ทรัพย์เศรษฐีค่ะอันนี้แม่ค้าเดินมาโซนต้นตั้งแม่นะคะเดินมาแล้วก็พามาดู เรามีแบ่งทรัพย์เศรษฐีอยู่นะคะอันนี้ก็คือกัดสีเขาก็จะเริ่มออกโทนสีประมาณนี้ ใบดกใบหนานะคะฟอร์ม ก็เป็นฟอร์มที่ค่อนข้างจะสวยเลย ต้นนี้เป็นเพชรราตรีนะคะไซส์โตๆล้นๆกระถาง เพชรราตรีไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่าม่านชมพูนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้สำหรับม่านชมพู แม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละสี่สิบบาทจ้า ต้นนี้ลักษณะบอนใบกลมนะคะมีชื่อว่าบูรพาราชัน ไซส์นี้ฟอร์มนี้บูรพาราชันแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ ต้นนี้เป็นตับเดือนนะคะเป็นเดือนกันยายน ไซส์นี้ฟอร์มนี้สำหรับกันยายนแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบ ต้นนี้มีชื่อว่าต้นนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยใบดกใบหนามีชื่อว่ามงคลทรัพย์ ให้ดูไซส์นะคะ ให้ดูขนาดเนาะ รุ่นเดียวกันไซส์เดียวกันนะคะ มงคลทรัพย์แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่าฮกหลงขาวนะคะ เวลากัดสีกัดลายเขาจะเป็นสีขาวสว่าง เป็นไม้โบราณค่อนข้างที่จะหายากนะคะ มีจำนวนน้อยในตลาดของบอนสีฮกหลงขาวไซส์นี้เลยฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้เป็นชมพูทวีปนะคะ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วไซส์นี้ฟอร์มนี้ชมพูทวีปแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ สามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยบาทเป็นชมพูทวีปสายลุ้นนะคะ ต้นนี้เป็นสาริกาลิ้นทองนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้สาริกาลิ้นทองเขาเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยใบดกใบหนานะคะลักษณะใบของเขา สาริกาลิ้นทองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่าขุนสุภานะคะแม่ค้าให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ขุนสุภาเป็นไม้โบราณนะคะมีจำนวนในท้องตลาดค่อนข้างที่จะน้อยมากๆแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า ในส่วนของต้นนี้มีชื่อว่าร่ำรวยนะคะลักษณะของเขาก็จะเป็นบอนใบดกใบหนานะคะโทนสีประมาณนี้เลยร่ำรวยแม่ค้า ชื่อดีเป็นมงคลนะคะร่ำรวยแม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้เป็นร่ำรวยเช่นกันนะคะร่ำรวยเขาจะมี ทั้งป้ายแล้วก็ไม่ป้ายเมื่อกี้ที่แม่ค้ายกเป็นร่ำรวยสายลุ้นแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทผ่าแม่เดียวกันนะคะรุ่นเดียวกันที่เห็นอยู่จะเป็นร่ำรวยป้ายสวยๆ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะกรณีป้ายแม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ต้นนี้เป็นนางฟ้านะคะแม่ค้าผ่ามาจากพรหมพิมานกรณีพรหมพิมานแผง แม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายในนามนางฟ้า ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้า มาดูกันที่ต้นนี้มีชื่อว่าปลายฝนนะคะ ไซส์โตโตล้นล้นกระถางสี่ ปลายฝนไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสี่สิบบาทจ้ะ พามาดูไม้นอกตู้นะคะให้ดูสี เขาจะเป็นไม้ที่สามารถเติบโตแล้วก็สวยงามได้นะคะเลี้ยงในตู้ก็ได้นอกตู้ก็ได้เนาะอันนี้คือต้น แม่พันธุ์ที่ เราเอาไว้โชว์ลูกค้านะคะ ลูกค้าหน้าร้านเวลามาเดิน บางทีเห็นต้นแม่แล้วก็อยากได้ต้นลูกนะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของปลายฝนจ้ะ ในส่วนของต้นนี้นะคะ ต้นโตโตโตมากๆ มีชื่อว่าบางใหญ่ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด นี่เลย กรณีต้นที่โตล้นนะคะ ล้นเกินแก้วที่ครอบแม่ค้าก็จะพัน ห่อด้วยกระดาษลูกฟูกไปให้นะคะ เดินทางปลอดภัยแน่นอน ไซส์นี้ฟอร์มนี้สำหรับบางใหญ่นะคะ เปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วกระถางสิบนิ้วได้เลย แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะ นี่เลย ไซส์โตๆล้นๆกระถางสี่นิ้วเช่นกัน ในส่วนของศิลานักปราชญ์ ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ ห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าสิริโชคนะคะ ต้นโตๆล้นๆกระถางสี่สิริโชคแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้ก็จะเป็นทรัพย์พูนผลนะคะ สายลุ้นๆ แม่ค้าก็ผ่ามาจากแม่ที่เขาด่างสวย ทรัพย์พูนผลสายลุ้นแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ สำหรับต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าตะเคียนทอง ต้นที่แม่ต้นที่แม่ค้ายกให้ดูนะคะ บางทีก็จะเป็นต้นตัวอย่างที่บางทีหยิบง่ายนะคะ เรามีจำนวนให้คุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือก สนใจก็ทักทายสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า จะเป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็จะเป็นทั้งไลน์สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตะเคียนทองให้ดูขนาดนะคะ เป็นไม้ผ่าชิ้นอยู่ในกระถางสี่นิ้ว แม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ ต้นนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตับเดือนนะคะ มีชื่อว่าเดือนเมษายน สำหรับคุณลูกค้าที่เกิดในเดือนเมษายนอยากสะสมนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ เดือนเมษายนแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้นะคะ จริงๆแล้วแม่ค้าได้มาในนามทับทิมทองนะคะ เป็นบอนกาบมีแข้ง โทนสีออกเหลืองทองเลยนะคะ แต่แม่ค้าหาดูในตำราแล้วทับทิมทองก็จะเป็นบอนด่าง นะคะ หน้าละไม้คล้ายๆคลึงกับยอดมงกุฎ แต่ว่าเขาจะมีจุดที่ละเอียดเข้มมากยิ่งกว่านะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่พอมีความรู้นะคะ หรือว่ารู้จัก สายพันธุ์นี้ต้นนี้นะคะ ยังไงก็รบกวนทักทายแจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสีด้วยนะคะ เราจะได้ปักปักป้ายชื่อ หรือว่ามัน หรือว่าทางแม่ค้านะคะจำชื่อผิดมาตั้งแต่แรกแล้วตอนนี้ก็ยังหาชื่อไม่ได้นะคะ เขาเป็นไม้ทรงสวย โทนสีเหลืองอมทองเลยนะคะ บอนกาบมีแข้ง ขออนุญาตนะคะจำหน่ายในนามไม้ไม่รู้ชื่อกันไปก่อนเนาะ คุณลูกค้าสนใจก็นะคะแจ้งคุณพ่อค้าได้กาบมีแข้งนะคะสีทองแบบนี้เนาะแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทยังไงแม่ค้าหาชื่อได้แล้วจะแจ้งกลับไปให้คุณลูกค้าที่รับไปเลี้ยงดูอีกครั้งหนึ่ง ต้นนี้นะคะเป็นเท้าสหัสเดชะนะคะเนื่องจากว่าฟอร์มเขาสูงแม่ค้าตัดทำฟอร์มใหม่นะคะตอนตอนนี้เริ่มแตกกอใหม่นะคะแทงใบใหม่ขึ้นมาแล้วจริงเขาเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะมีอายุแล้วนะคะเพียงแค่เราตัดทำฟอร์มใหม่เท่านั้นเองมีชื่อว่าเท้าสหัสเดชะนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต้นนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะใบดกใบหนาเป็นพุ่มๆแบบนี้มีชื่อว่าพรณพันธ์นะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้เลย พรณพันธ์แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ ต้นนี้เป็นนารีสยามนะคะเป็นบอนกาบเช่นกัน กัดสีกัดลายแล้วเขาจะสวยมากๆนะคะให้ดูขนาดให้ดูไซส์ ต้นโตๆล้นๆนะคะไซส์ใหญ่มากนารีสยาม แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์นะคะเป็นบอนกาบมีแข้งมีติดด่าง ไปให้เล็กน้อยปะปายนะคะแม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายในราคาสายลุ้นๆละกันเนาะ ก็อาจจะมีติดด่างไปให้เล็กน้อยนะคะหลวงปู่สิทธิ์แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ สี่สิบบาทนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นไม้โทนสีเหลืองเป็นหนึ่งในไม้ของรังบึงแก่นนครมีชื่อว่าแดนคูณทองนะคะไม้ฟอร์มเตี้ยใบดกใบหนานะคะ สีเหลืองๆแบบนี้เลยแดนคูณทองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้ะ สำหรับนะคะท่านใดที่สะสมไซส์เหลืองๆนะคะใบไม้โทนสีเหลืองไม่ควรพลาดนะคะสำหรับแดนคูณทอง ต้นนี้นะคะก็เป็นโทนสีเหลืองเช่นกันนะคะให้ดูการกัดสีกัดลาย มีชื่อว่าเหลืองกันตนานะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้สำหรับเหลืองกันตนาไม้โทนเหลือง แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้า ต้นนี้เป็นบอนกาบมีแข้งโทนสีแดงเข้มนะคะเป็นบอนเก่ามีชื่อว่าขันธกุมารนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้สำหรับขันธกุมารแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะใบดกใบหนาเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยไซส์โตโตล้นๆนะคะเศรษฐีสุพรรณแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้เป็นหนุมานประสานกายสายลุ้นๆนะคะ ถึงเขาจะไม่ด่างไม่ป้ายเขาก็สวยมากๆเดี๋ยวแม่ค้าพาไปดูไม้ที่แม่ค้าเลี้ยงนอกตู้เอาไว้นะคะหนุมานประสานกายสายลุ้นแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้า ต้นนี้นะคะ เป็นหนุมานประสานกายสายลุ้นที่แม่ค้าปลูกโชว์ลูกค้าที่หน้าร้าน ใบดกใบหนาใบมันเงามากๆนะคะนี่ปลูกไม่เท่าไหร่เขาก็ให้หน่อให้กอ แข็งแรงนะคะอันนี้เราเลี้ยงนอกตู้เอาไว้ ถึงไม่ป้ายเขาก็สวยนะคะ จำหน่ายในกระถางสี่นิ้วราคาเพียงสามสิบห้าบาทเท่านั้นจ้า กระถางนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะคะหน้าแดงหน้าชมพูใบดกใบหนานะคะ สวยๆแบบนี้ศิลาหุ้มทองหน้าแดง แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าเพชรบ้านปทุมนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้ เพชรบ้านปทุมนะคะ หน้าไม้แบบนี้เลยเขาจะมีทั้งแบบ ป้ายแล้วก็ไม่ป้ายนะคะ กรณีไม่ป้ายแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาทสามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้า มาดูกันที่กระถางนี้นะคะมีชื่อว่าเพชรมณฑล ต้นโตๆล้นๆกระถางสี่สำหรับเพชรมณฑลแม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ ให้ดูไซส์นะคะรุ่นเดียวกันผ่าพร้อมกัน เพชรมณฑลจ้า มาดูกระถางนี้นะคะมีชื่อว่าธิดาแม่กลองให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ต้นโตๆล้นๆกระถางสี่ สามารถเปลี่ยนไซส์กระถางเป็นกระถางใหญ่ได้แล้วนะคะธิดาแม่กลองแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ากระถางนี้นะคะเป็นสุดปรารถนาแม่ค้าให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะ ใบเขาก็จะห่อห่อม้วนๆนะคะใบเขาจะห่อห่อแบบนี้สีเขาจะสดแล้วก็เข้ม เป็นไม้ฟอร์มสวยนะคะสำหรับสุดปรารถนา ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าจัดโปรให้นะคะที่ราคากระถางละห้าสิบบาท กระถางนี้นะคะเป็นไม้โทนชมพูใบดกใบหนานะคะ การใบแข็งแรงเส้นกระดูกเขาจะคมแล้วก็สวยมากๆมีชื่อว่าสาวขอนแก่นนะคะ นี่เลย ไซส์นี้ฟอร์มนี้สาวขอนแก่นแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้า กระบี่นายร้อยนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้กระบี่นายร้อย ด่างสวยๆ แม่ค้าจัดโปรให้ในราคากระถางละแปดสิบบาท กรณีกระบี่นายร้อยสายลุ้น แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อย อันนี้เป็นด่างแล้วนะคะ แบบนี้ให้ที่ราคาแปดสิบบาท อันนี้ถ้ากรณีสายลุ้นนะคะ สายลุ้นลุ้น แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ตัวนี้เป็นธาตุบางแก้วแผลงนะคะ คุณลูกค้าสนใจก็แจ้งที่คุณพ่อค้าได้เลยนะคะ ธาตุบางแก้วแผลง แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าม่วงมงคลนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด นี่เลย ม่วงมงคลไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นณเมืองนนท์นะคะ ณเมืองนนท์รากเดินดีทะลุก้นกระถาง ให้ดูไซส์ต้นโตๆแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วบางทีใบด้านล่างที่ที่ติดติดอยู่นะคะ เขาก็มีเปิดด่างมาแล้วเนาะแม่ค้าก็ไม่ได้ดึงออกนะคะ ณเมืองนนท์ขออนุญาตจำหน่ายในราคาสายลุ้นๆไซส์นี้ฟอร์มนี้ ในราคากระถางละสี่สิบบาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่ารักแท้นะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้เลย รักแท้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสี่สิบบาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าวิจิตรจินดานะคะ ให้ดูโทนสีให้ดูเส้นกระดูก ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ วิจิตรจินดาแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสี่สิบบาทจ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่าปานตะวันนะคะ ให้ดูโทนสี ใบมันเงานะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ต้นโตโตล้นล้นปานตะวันแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้า มาดูกันที่องค์หญิงทอฝันนะคะ ทอฝันสายลุ้นๆไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวถ้านะคะ มาดูกระถางนี้ กรณีเปิดด่างมาแล้วนะคะ ผ่ารุ่นเดียวกันนะคะ เปิดด่างแบบนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหกสิบบาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าวิมานชมพูนะคะ ใบดกใบหนา เป็นไม้ฟอร์มสวย นี่เลยวิมานชมพูนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่าเกษตรศาสตร์นะคะ เกษตรศาสตร์ไซส์นี้ฟอร์มนี้ แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ ห้าสิบบาทจ้า เพชรพันล้านนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด เพชรพันล้านแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละสามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้า ต้นนี้เป็นเศรษฐีริมนาคนะคะ ชื่อดีเป็นมงคลให้ดูไซส์ต้นโตโต เศรษฐีริมนาคแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่าเทพคีรีนะคะ เป็นบอนกาบมีแข้ง ให้ดูไซส์ เทพคีรีแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ หกสิบบาทจ้า ต้นนี้เป็นไก่มงคลนะคะ หลายๆท่านก็สะสมสายไก่เนาะ ให้ดูไซส์แล้วก็ขนาดนะคะ ในส่วนของไก่มงคลแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้า กระถางนี้มีชื่อว่าพญาขอมนะคะ เป็นขอมดำ ยิ่งโตเขาก็จะยิ่งดำเข้ม พญาขอมดำแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ ในส่วนของกระถางนี้มีชื่อว่าซับพนมนะคะ บอนสีชื่อสวยชื่อดี ฟอร์มสวยมากๆ กัดสีกัดใบแล้วนะคะ จะเป็นไม้ที่สวย ลักษณะใบของเขาจะลักษณะคล้ายเราพนมมือนะคะ ซับพนมไซส์นี้ฟอร์มนี้ แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่าละอองทรายนะคะ ละอองทรายจะเป็นโทนสีชมพูนะคะ มีความด่างชมพู ละอองทรายไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า หนุมานประสานกายนะคะ ปลายสวยๆทุกใบ ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ในส่วนของต้นนี้นะคะ เป็นรัตนรุ่งเรืองเปิดด่างมาแล้วนะคะ นี่เลย ไซส์นี้ฟอร์มนี้เลยนะคะ ให้ดูความด่างของเขา รัตนรุ่งเรืองนะคะ แม่ค้าจำหน่ายในราคาด่างน้อยนะคะ ฝากไปเลี้ยงๆลุ้นๆเนาะ ให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ ต้นนี้เป็นเพชรสุวรรณโชตินะคะ ด่างประมาณนี้เนาะ ด่างประมาณนี้แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กรณีเพชรสุวรรณโชติสายลุ้นนะคะ ลุ้นๆแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ สามสิบห้าบาท สามกระถางหนึ่งร้อยบาทจ้า ในส่วนของอัญญาบอนสีนะคะ อี พี นี้ก็ต้องปิดท้ายการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สนใจไม้รายการไหนก็สามารถทักทายสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ จะทำการถ่ายรูปแล้วก็แจ้งรายละเอียดคุณลูกค้าก่อนการแพ็คก่อนการจะส่งอีกครั้งหนึ่ง ช่วงนี้โทรมาแล้วนะคะ คุณพ่อค้าอาจจะยังไม่ได้รับโทรศัพท์โดยทันทีหรือว่าส่งไลน์มาแล้วอาจจะยังไม่ได้อ่านไม่ได้ตอบกลับนะคะ เดี๋ยวยังไงสะดวกว่างจะรีบติดต่อประสานงานนะคะ ติดต่อกลับโดยทันทีเนาะ ยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า